สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผม อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมเป็นซีรีส์สำหรับคนอยากเก็บขยะขายนะครับผมก็ผมตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า BubbleGum นะครับผมเพราะ ผมจะใช้1 BubbleGum นะครับในการ ไปหาขยะแต่ละที่นะครับผมใครมีที่ตรงไหนอยากให้ผมไปลองกดกรรมแล้วก็เก็บขยะก็บอกได้นะครับ ถ้าไปได้จะไปให้นะฮะ ก็อันนี้มี request มาว่าอยากได้สถานที่ที่แบบเพิ่งเปลี่ยนอาชีพก็มาได้นะครับผม ก็เลยเนี่ยครับมาเดินดู ก็ไปเจออันนึงนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ ก็คือ map ด้านขวาของโคโมโดนะครับ ก็ถ้ำปลากระดูกนั่นนะฮะ มันเป็นที่ที่คนน้อยครับ แล้วก็ พอมีขยะให้ลุ้นบ้างนะครับ เช่น กระดูกนะครับ skeleton bone นะฮะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่กันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ1กรัมนะครับผม อยู่ไหนว่านี่ BubbleGum อันนี้นะครับ อันเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค เริ่มเลย ลุยครับ ครับ มอนในนี้ก็หลักๆก็จะเป็นพวกหอยนะครับผม นี่หอย shellfish มี hydra ด้วยนะครับ แล้วก็ปลากระดูกนะฮะ อุ้ยไม่เอาไม่แจมเขานะฮะ นี่ครับ มีหอยนี่ก็มีของ rare นะครับ ก็คือชิวรูนะครับ ก็ ชิวรูนี่ก็โอเคเลยนะ ราคาค่อนข้างใช้ได้เลย ไปครับ เก็บให้หมดนะฮะ เพื่อความเสมือนจริงนะครับผม นี่เราก็ตีทุกตัวเก็บทุกอย่างนะครับผม ไปครับ ที่นี่ลากไม่ได้นะครับ มอนไม่ออโต้เลยนะครับ มี hydra นะครับ ก็คงไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากนะฮะ ไม่ต้องไปลากมันหรอก มันลากไม่ได้นะครับ hydra นี่ เอ้า <laughs> จะมาเก็บขยะดันได้ hydra card นะครับผม อะไรจะโชคดีปานนั้น นี่ครับ หลักๆก็คือนี่ครับเมกาโลดอนนะฮะ ก็เป็นปลากระดูกนะครับ ก็หลักๆเราก็จะมาตีตัวนี้กันนะฮะ นี่ครับ ขยะที่เน้นๆเลยก็นี่ครับ skeleton bone นะฮะ นี่ไปครับไปครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็เร่งเวลาหน่อยแล้วกันนะฮะ
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Higher, and we're getting higher. Higher, and we're getting higher. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí baila. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí baila. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí baila. Todo el mundo. Let me see you jump.
ในที่สุดแล้วก็อยู่กันมาครบครึ่งชั่วโมงนะครับ จนกำ BubbleGum หมดฤทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวขอจัดการฝูงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับเมืองกันนะครับ ไปดูว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนะฮะครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค เอาแค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวไปขายของกันนะฮะ นี่ผมเซฟไว้ที่หน้าพีระมิดครับ ไม่ได้เซฟที่โคโมโดนะฮะ เดี๋ยวเราไปหา NPC ขายของก่อนนะครับ นี่ครับ รีวิวคร่าวๆนะครับผม ปลาโครงกระดูกที่โคโมโดนะครับ ก็นี่ครับได้ tentacle นะครับจาก Hydra นะครับ121 อันนะฮะแล้วก็เปลือกหอย จาก อีหอยนั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้แล้ว68นะครับแล้วก็ sticky scale นะครับอันนี้ได้จาก ปลาโครงกระดูกนะครับแล้วก็ skeleton bone นะครับ scale bone นะครับ30 อันได้จากปลากระดูกเหมือนกันนะฮะ อันนี้สเกลนะครับจำไม่ได้ว่าตัวอะไรน่าจะหอยแหละหอยแหลมๆอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็หอยแหลมๆนะครับผม อันนี้ จำไม่ได้ครับว่าได้จากตัวอะไรนะก็ในดันนั่นแหละสักอันนึงอ่ะ นี่ครับอันนี้ได้จากหอย sailfish หรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้หอยตัวเล็กๆอะฮะ อันนี้ sticky mucus นะครับผม Hydra ชัวป้าบนะครับ stone ขายไม่ได้นะครับอันนี้ครับ ถือว่ากำไรสุดๆครับได้การ์ด Hydra มานะครับผมจะไปล่าปลากระดูกแต่ดันได้การ์ด Hydra นะครับผมได้กิจมา15อันนะครับ ได้หนังหนอนมา1อัน Stardust ขายเลยนะครับ นี่ครับ สรุปว่าได้มา 50,000 นะครับ ทุนเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรไปเลยนะครับแค่วิ่งหมดไปประมาณ100อันนะครับเลือดไม่ได้ปั๊มเลยนะครับเลือดหาเอาจากกินไก่จาก Hydra นั่นแหละฮะ แล้วก็อีลู2ลูก ตอนนี้ก็ราคาละ 2,000 นะครับก็ 54,000 นะครับรวมกับขยะตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้อีก amethyst นะครับ amethyst เนี่ยเอาไว้ตีดาบได้นะครับผมก็คงเก็บไว้นะเผื่อตัวเองตีได้นะหรือไม่ก็โยนขายไปเลยนะครับ ก็ได้อีก 7,000 นะครับตอนนี้ก็ 60,000 เข้าไปแล้วนะครับคิดจากมูลค่ารวมนะครับ แล้วก็ใบบูอีก 2,000 ใบตีซะว่าใบละพันนะครับ 62,000 นะครับ crystal blue นี่ก็ ที่จริงก็ขายได้เลยนะเผอิญผมเก็บไว้นะครับชอบเก็บนะฮะไอ้พวก crystal blue อะไรพวกนี้แล้วก็ blue gem อีก6เม็ดนะฮะก็อีกละ 1,800 นะครับ รวมๆแล้ว รอบนี้ได้มา 60,000 กว่าเลยนะครับ 60,000 สัก 65,000 น่าจะได้นะครับ ลงทุนค่าวิ่งไปประมาณ 5,000 นะฮะ เลือดไม่ต้องปั๊มนะครับเนื่องจากเลเวลสูงแล้วนะครับมันตีไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะ ก็ปั๊มไก่ไปนิดนึงครับไก่ก็เอาจาก Hydra นะครับผมเอาไป200นะครับได้เกินครับเกินมานะฮะก็คือตีได้ จาก Hydra มันให้น่องไก่มาเหมือนกันนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ปั๊มของตัวเองนะครับได้จาก Hydra มาเพิ่มนะครับ ก็ถือว่า ง่ายนะครับเรียกว่า 50,000 นะครับ กับการลงทุน 5,000 นี้ถือว่าสิวๆมากนะครับกำไรเน็ตๆนะฮะไม่ได้ใช้ปั๊มเลยนะครับค่าวิ่งล้วนๆนะครับค่าวิ่งแค่ 5,000 ครับวิ่ง100 อันนะครับผม ค่า BubbleGum 1 ชิ้นนะฮะ ตอนนี้มันกล่องละ 200K ตีซะว่า200นะ แล้วก็หาร10 BubbleGum 1 อัน 20K นะครับผม ได้มา 60,000 นะครับ ถือว่ารอบนี้กำไร 40K นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เนื่องมาจาก ปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือผมตีแรงด้วยแหละครับ ก็ฆ่ามอนเลเวลน้อยๆได้นะครับ ไวมากนะฮะ ตี 3-4 ทีก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเลเวลน้อยๆไปอาจจะได้น้อยกว่านี้นิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากฆ่ามอนยัง อาจจะไม่เร็วเท่าตัวผมนะครับ ตัวผมมันเลเวล 80 กว่าแล้วนะฮะ ถ้าเลเวล 50-60 ไปอาจจะลดลงมาเหลือสัก 30,000 40,000 น่าจะ 40,000 กว่าๆได้นะครับ ผมว่า มันน่าจะไม่ต่างกันมากนะฮะ เพราะมอนก็เลือดน้อยแล้วตีไม่กี่ทียังไงก็ตายนะครับ ก็เน้นวิ่งเอานะครับผม ถือว่า รอบนี้กำไรนะครับผมไม่เจ๊งนะฮะ โอเคครับ ก็คงจะหายข้องใจกันไปแล้วนะครับว่า หลังเปลี่ยนอาชีพมาเนี่ยไปเก็บที่ไหนดีนะครับ ก็1 BubbleGum นะครับ 50,000 60,000 นะครับ ไปหาได้นะครับที่ข้างขวาโคโมโดนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็น EP 1 นะครับของซีรีส์ BubbleGum นะครับ ก็พยายามจะ ไปหามานะครับ ก็ใครอยากจะให้ไปลองที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผมก็จะถ้าผมไปไหวหรือมีเวลาก็จะลองไปให้ดูนะครับ ก็อย่าเอาเถื่อนมากนะครับ ของผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายนะฮะ อย่าให้แบบไปเถื่อนๆอย่างแบบแมกมาอะไรอย่างงี้เข้าไปไม่ไหวนะครับ จะตายเอาเองนะฮะไม่คุ้ม ก็เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ขึ้นในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ